สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Top World Map ครับผมไม่ได้อัปเดตไปนาน <laughs> เพราะว่าไปติดอัปเดตเรื่อง Earth 2 ในช่อง NATEE CHALEECHAT ขออภัยด้วยครับ แล้วก็วันนี้ครับผมจะพาทุกคนไป ดูอะไรบางอย่าง วันนี้ไม่ได้จัดอันดับครับ แต่จะพาทุกคนไปสถานที่ที่เดียว สืบเนื่องมาก่อนครับว่าก็ต้องบอกว่าเมื่อคืนนะครับผมไป รายการผีกับพี่ต้อมครับไปเล่าในรายการผี Ghost Story 2 คนเล่าเรื่องผี แล้วมีแขกรับเชิญครับคนหนึ่งพี่บุญชัยครับก็พี่บุญชัยเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับกันพลาด พี่บุญชัยครับทำช่อง YouTube ครับ ทำช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า โคตรกลัวผีเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วย โคตรกลัวผีของพี่บุญชัยพี่บุญชัยพาเราไปท่องเที่ยวครับพาเราไปดูสถานที่ เลาดาแอร์ เป็นสุสานครับซึ่งผมพูดตรงๆนะผมไม่เคยรู้จักมาก่อนอาจจะเป็นเพราะสมัยก่อนผมไม่ค่อยติดตามข่าวคราว แล้วพอผมฟังเรื่องราวสุดสยองของพี่เขา ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นสถานที่ที่ต้องไปวันนี้ครับกับ Top World Map ก็จะพาทุกคนไปสุสานเลาดาแอร์ หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตบอกก่อนเดี๋ยวขออนุญาตเป็นรูปดาวเทียม โอ้โห ผมบอกตรงผมว่าไม่ธรรมดาว่ะ แค่ที่ตรงเนี้ยบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยก็ปกตินี่แต่ถ้าสังเกตดีๆนะไม่มีการทำอะไรเพิ่มเติมเลย อ่ะขออนุญาตเล่าก่อนนะครับก็คือเลาดาแอร์ที่ตกตรงนี้ย้ำที่ตกตรงนี้นะครับเป็นเที่ยวบินที่004เป็นเที่ยวบินระหว่างประเทศประสบอุบัติเหตุเนื่องจากปัญหาของเครื่องยนต์หมายเลขหนึ่ง ระหว่างทำการบิน มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด สลดใจว่ะ223คนครับเป็นอุบัติเหตุทางการบินที่มีผู้เสียชีวิต มากที่สุดเป็นอันดับที่28ของโลกครับ บางคนอาจจะถามว่าเฮ้ยมันตกตอนไหน มันตกวันที่26พฤษภาคมปี2534ครับโอ้โหตอนนั้นผมยังเด็กอยู่เลยผมเกิดปี28อันนี้34ประมาณ กี่ขวบวะ2บวก4 6ขวบผมไม่รู้จริงๆไม่รู้เรื่องเลย โอ้โห พูดแล้วขนลุกมากเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปฟังพี่เขานะครับพี่บุญชัยใต้คลิปรับรองว่าหลอนมากๆแต่วันนี้อยู่กับผม ใน Top World Map เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูสถานที่ครับผมสถานที่จริงแต่ คงไม่ต้องหลอนแบบพี่เขาสุสานเลาดาแอร์ มาดูกันครับว่าเราจะเข้าไปได้ถึงไหน เหมือนเขาไม่ให้เราเข้าหรือเปล่านี่สุสานครับ โอ้โห เขาไม่ให้เราเข้าแต่พูดถึงเขาทำทัศนียภาพดีขึ้นแล้ว ดีขึ้นมากๆเลย เฮ้ยผมเสียดายว่ะผมอยากเข้าไปผมอยากได้รูป ผมอยากได้อะไรแบบ ที่เราสามารถเห็นรูปได้เรา จะทำยังไงเราถึงจะแบบเห็นรูป ทั้งหมด อันนี้เป็นสุสานนะเดี๋ยวผมคลิกให้ดูถ้าเข้าไปไม่ได้ก็ต้องอย่างนี้ <coughs> แป๊บหนึ่งนะทุกคน ทุกคนเห็นเหมือนที่ผมเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะมาวิชี้นะผมเห็นเป็นเงาคนว่ะ ผมอาจจะคิดเองก็ได้มันอาจจะเป็นแค่ต้นไม้เรียงกันแล้วเกิดเป็นรูปคน ตรงนี้ครับ ทุกคนเห็นปะ มันเป็นรูปคน เป็นผู้หญิงใส่ชฎา โอ้ย หลอนว่ะนี่มันไม่ใช่รายการผีทำไมผมถึงต้องเล่าแบบรายการผีก็ไม่รู้ อันนี้น่าจะเป็นศิลาจารึกชื่อผู้วายชนนะครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วยครับกับทั้ง223ชีวิต ส่วนมากเป็นคนต่างชาตินี่ครับจุดเครื่องบินตกจุดนี้223ศพ ป่าสน2ใบ ซึ่งพี่บุญชัยมาเล่าในรายการครับว่าพี่บุญชัยเดินอยู่ในป่าไผ่ตรงนี้เลยครับ ป่าที่เป็นไผ่เต็มไปหมดเลยแล้วพี่บุญชัยก็เจอเรื่องราวลึกลับเต็มไปหมด ผมไม่รู้จะพูดยังไงยังไงต้องตามไปดูใต้คลิปนะครับ ต้องตามไปดู ผมเห็นตรงนี้ก็สลดแล้วอะ เนี่ยปีกเครื่องบินนะครับ โอ้ยศิลาจารึกผู้วายชนอันนี้น่าจะเป็นด้านนอกครับเรา ไม่เห็นแล้ว ผมบอกเลยไฮไลท์จริงๆรูปนี้ ผมขออนุญาตเซฟภาพได้ไหม print screen ก็ได้ เรียกว่าเป็นครั้งแรกเลยครับที่เราพาไปดูอะไรที่มันสลดสลดขนาดนี้ ในส่วนของ ข้อมูลทั่วๆไปของ เลาดาแอร์นะครับก็สามารถ search ในวิกิพีเดียได้นี่เป็นเรื่องที่ผมเพิ่งเคยได้ยินจริงๆผมเพิ่งเคยได้ยินจริงๆต้องขออภัยด้วยนะครับพี่บุญชัยผมเพิ่งได้ยินจริงๆ แล้ววันนี้ผมมาเปิดข้อมูลดูผมเสียใจมันมากๆครับ ผู้โดยสาร213คนกับลูกเรือ10คน ภายใต้การควบคุมของกัปตันโทมัสเจเวล และผู้ช่วยนักบินโยเซฟทัวเนอร์ชาวออสเตรีย เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นแบบจริงๆจังๆครับ วันนี้อาจจะดูเศร้าหน่อยนะครับเพราะวันนี้ผมพาทุกคนมาดูจุดเครื่องบินตก เพราะฉะนั้นมันไม่สวยแน่ๆกับวันนี้ใน Top World Map ครับผมเชื่อว่านี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทุกคนต้องมาดูมาสัมผัส ความสยดสยอง ความหลอนและรู้สึกได้เลยครับว่ามันหดหู่จริงๆ สำหรับวันนี้ครับผม Top World Map ผมเต้ NATEE CHALEECHAT ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมจะไปที่ไหนจะเป็นที่หลอนๆหรือจะเป็นจัดอันดับ10อันดับสวยๆอีกเรื่องหนึ่งนะครับและเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ